นาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุด ฮอมบุญแห่คัวตานปอยหลวง โรงเรียนสันกลางวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง แรงบันดาลใจมาจากความศรัทธาของชาวจังหวัดเชียงรายที่มีต่อพระพุทธศาสนา โดยต้องการนำเสนอในรูปแบบประเพณีแห่คัวตานปอยหลวง ที่ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้เรียบเรียงท่ารำขึ้นมาใหม่ ในรูปแบบการแสดงพื้นเมืองสร้างสรรค์ ที่มาจากความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และวิถีวัฒนธรรม ที่อยู่คู่กับชาวเชียงรายจากอดีตจวบจนปัจจุบัน รูปแบบการแสดงแบ่งออกเป็นสามช่วง ช่วงที่หนึ่ง แต่งดาคัวตานสามัคคีสานพลังศรัทธา เป็นการจำลองการแสดงถึงความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน ที่มาช่วยกันตระเตรียมเครื่องไทยทาน ครัวตานแบบล้านนา ในวันแต่งดาครัวตานปอยหลวง ช่วงที่สอง งดงามช่างฟ้อนหัววัด เป็นการจำลองการแสดงถึงการฟ้อนรำครัวตานหัววัดงานปอยหลวง ซึ่งมีความเชื่อกันว่าใครฟ้อนนำครัวตานเข้าวัด ก็จะได้อานิสงส์บุญมาก ช่วงที่สาม เริงสรานฮอมบุญแห่ครัวตานปอยหลวง เป็นการจำลองการแสดงถึงขบวนแห่แหนครัวตานเข้าวัด เพื่อถวายเป็นตานในงานปอยหลวง ซึ่งงานปอยหลวงเป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนา ที่หลอมรวมศรัทธาของชาวบ้านให้มาทำบุญร่วมกัน การสร้างสรรค์เครื่องแต่งกาย มีแนวคิดมาจากการแต่งกายของชาวเชียงรายแบบโบราณ และการแต่งกายตามแบบประเพณีนิยม ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ผู้หญิงจะนุ่งผ้าถุง สวมเสื้อแขนกระบอกหรือแขนห้อย ห่มสบาย ส่วนผู้ชายสวมเสื้อผ้าไหมสวมหมวกกะโล่แบบคหบดีชาวเชียงรายในอดีต การสร้างสรรค์ท่ารำ ท่าที่หนึ่ง ปอยหลวงเฮาตังปวงได้ไหว้สา ท่าที่สอง ปรารถนาทนุบำรุงฮื้อรุ่งเรือง ท่าที่สาม ก๋องตึงโนงก๋องปูจาก๋องสะบัดชัยปีแหน่เสียงใส ท่าที่สี่ เสียงปูจานมัคคทายกอาราธนา และท่าที่ห้า คนแก่คนเฒ่าผุยโปรยดอกไม้ห่วมไหว้สา จนเกิดเป็นการแสดงสร้างสรรค์ชุด ฮอมบุญแห่ครัวตานปอยหลวง